ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ, ມື້ນີ້ກໍພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ໃຈບ່າວລາວ Channel ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະມາໃນຫົວຂໍ້ທີ່ວ່າ social media ຄົນລາວມັກເບິ່ງຊ່ອງທາງໃດ ຫຼືມັກເບິ່ງຊ່ອງໃດໃນໂລກນີ້, ບໍ່ວ່າຊິເປັນລະຄອນ ເປັນລາຍການທີວີ ຫຼືໂທລະພາບ ຫຼືເພງ ກະຄືຄົນລາວເນາະ ຫຼັກໆເລີຍກະມັກເບິ່ງສື່ຂອງໄທ. ສື່ຂອງໄທກະຄືຊິຮູ້ເກືອບເບິດຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ຂໍອະນຸຍາດເດີ ປັບກ້ອງແປັບໜຶ່ງ. ຮູ້ເກືອບທຸກເລື່ອງຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າດາວທຽມຂອງໄທນະ ລາວສາມາດເບິ່ງໄດ້ຟຣີ ຄືສາມາດເບິ່ງໄດ້ເກືອບທຸກຊ່ອງ ຊ່ອງ 7 ຊ່ອງ 3 ບໍ່ວ່າຊິເປັນ ຖ້າເປັນລະຄອນກະຊ່ອງ 7 ຊ່ອງ 3 ໃນປະມານ 7 ໂມງ 8 ໂມງ ຫຼືວ່າ 1 ທຸ່ມຫາ 2 ທຸ່ມ 3 ທຸ່ມ ອີ່ຫຍັງຈົນຮອດ 4 ທຸ່ມ ກະມັກເບິ່ງລາຍການໄທ. ຢ່າງເຊັ່ນຕົວຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ, ດຽວມາເຈາະເລິກກັນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຄືນັບຕັ້ງແຕ່ສະໄໝເຮົາຍັງນ້ອຍແລ້ວ, ສະໄໝໂທລະພາບ ຫຼືທີວີຍັງໃຊ້ຈໍຂາວດຳພຸ້ນລະ. ອັນນີ້ມາອັບເດດຢູ່ທີ່ປີ 2020 ແລ້ວບາດນີ້ເຮົາເຄີຍເບິ່ງສື່ເນາະ, ບໍ່ວ່າຊິເປັນຂ່າວ, ເພງ, ກາຕູນ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ. ແລ້ວບາດນີ້ມັນຊິນຳສື່ໂຕນີ້ເຂົ້າມາເນາະ, ເຂົ້າມາໃນປະເທດລາວ. ຖ້າວ່າຄົນລາວບໍ່ເບິ່ງສື່ຂອງປະເທດໄທ ຫຼືລາຍການຂອງໄທ ກະຄົນລາວກໍບໍ່ມີແນວເບິ່ງເດ້. ກະຄືຖ້າຄົນໃດທີ່ເຄີຍເບິ່ງລາຍການໂທລະພາບລາວ ຫຼືແຫ່ງຊາດ ຫຼືລາຍການໃດລາຍການໜຶ່ງກະຢ່າ, ມັນກະຊິບໍ່ຍືດບໍ່ຍາວ ຄັນຊິວ່າກະຊ່ອງໄທມັນຫຼາຍ ມັນໜ້າສົນໃຈກວ່າ. ຢ່າງເຊັ່ນຕົວຢ່າງເນາະ ຟັງເພງ, ຟັງເພງນີ້ກະສ່ວນຫຼາຍກະ ສຳລັບບ່າວໃຈກະມັກຟັງເພງໄທເດ້, ເພງລາວກະຟັງຢູ່. ເພງລາວນີ້ ຄັນເພງເກົ່າໆອີ່ຫຼີນີ້ຟັງ, ເພງຕັ້ງແຕ່ສະໄໝເຮົາຍັງນ້ອຍ ປີ 2000 ປີ 2000 ນະ ຂຶ້ນຫຼັງຫາ ຕັ້ງແຕ່ຮູ້ຄວາມພຸ້ນລະ ເພາະວ່າບ່າວໃຈເກີດ 1996 ເດ້ ບ່າວໃຈຍັງຈຳໄດ້ຢູ່. ແຕ່ວ່າມ່ວນເພງເກົ່າເນາະ, ເພງໃໝ່ກໍຖາມວ່າມ່ວນບໍ່? ມ່ວນ ມ່ວນຄືກັນ, ແຕ່ວ່າແລ້ວແຕ່ບຸກຄົນທີ່ມັກເນາະ, ມັກແບບເພງສະໄໝໃໝ່ ຫຼືສະໄໝເກົ່າ. ບາດນີ້ກໍມັນຈະມັກຟັງເພງໄທ, ໜຶ່ງແມ່ນການຖ່າຍທອດອາລົມໄດ້ດີ.
ใน MV หรือละคร กะถ่ายทอดได้ดี ได้เข้าถึงจิตวิญญาณของท่านผู้ชมอย่างดี ก็เลยเฮ็ดให้มักบาง ถ้าว่าได้เบิ่งละครแล้วก็ติดละครหนึ่งก็งอมแงม บัดนี้เบิ่งภาพยนตร์พี่น้อง ภาพยนตร์หรือต่างประเทศก็เบิ่งเด้ บ่แม่นบ่เบิ่งเด้ แต่ว่าเบิ่งซับไทย หรือพากย์ไทย เบิ่งเป็นแบบนี้ เป็นตัวอย่างเลยนะ แล้วบัดนี้ ซับลาวฟังบ่ กะมันบ่มีทุกเรื่องพี่น้อง คือเรื่องที่เฮาฮู้แหละ สื่อในลาวนี่มันยังบ่ทันได้หลาย แล้วอีกอย่าง ลาวมันยังบ่ได้ไปไกลฮอดขั้นนั้น ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องดาราเนาะ ดาราลาว คันถามว่าดาราลาวนี่มีบ่ มันยังบ่ได้ไปถึงจุดที่คำที่ว่าดารา มันยังบ่ได้ไปถึงเลย มันก็สมมุติคือบางบุคคลก็เป็นนักฮ้อง นักฮ้องก็แสดงละครแหน่ รูปเงาแหน่ ดำเล็กดำน้อย มันก็เว้าบ่ได้เต็มซบเต็มปากว่าเป็นดารา อย่างเช่น พระเอกก็ยกตัวอย่างก็คือณเดชน์ ญาญ่า อิหยังทางดาราทางฝั่งไทยนะ มันบ่เป็นแบบนั้นพี่น้อง มันยังบ่ได้ถึงจุดนั้นเทื่อเนาะ เฮาก็เว้ายังบ่ได้เต็มปากว่าดาราบ่ นักฮ้องศิลปิน มีอันนี้ นักฮ้องศิลปิน มีแท้ แล้วบัดนี้ รายการต่างๆ เป็นหยังคนลาวต้องเบิ่งรายการไทยแบบเป็นหลักเลยนะ อย่างลูกหลานของบ่าวใจคือเคยถ่ายวิดีโอเนาะ ผ่านๆ หรือว่าเคยเห็นบ่าวใจเยื้องกล้องเนาะ ก็สิเห็นลูกหลานเบิ่งการ์ตูน การ์ตูนช่องไทย บ่ว่าสิบูม หรืออิหยังรายการการ์ตูน หรือช่อง 7 ช่อง 3 ละครวันเสาร์วันอาทิตย์ อันละครพื้นบ้านอิหยังนะ ก่อนสิฮอดละครพื้นบ้านก็มีการ์ตูนดิสนีย์ อิหยังประมาณนี้แหละ ลูกหลานบ่าวใจก็สิเบิ่ง มักเบิ่ง บ่าวใจก็เบิ่งตั้งแต่น้อยแล้ว มาแล้วบัดนี้ให้เฮานี่ การที่เฮาเบิ่งสื่อสารให้เด็กน้อยคนลาวนี่ ฟังภาษาไทยฮู้เรื่อง โดยที่บ่ได้เรียนแบบฮู้แบบอัตโนมัติเลยพี่น้อง แบบบ่ต้องมีผู้สอน บ่ต้องมีอันคนมาแนะนำว่าคำนั้นคือหยัง คำนั้นคืออิหยัง บ่ต้องมาแปล เว้าภาษาไทย แปลเป็นลาวแบบ คือว่าเฮาฮู้เลยนะ เฮาแปลในใจเฮาอยู่แล้ว ถึงสิเว้า เฮาเบิ่งรายการเนาะ เบิ่งรายการ รายการใดรายการหนึ่งเนาะ เบิ่งไปแล้วเพิ่นสิเว้าภาษาไทยอิหยังก็อย่า เฮาก็เข้าใจแบบตีเป็นลาว ต่อมาเรื่องเงิน เรื่องเงินคือบ่าวใจได้เฮ็ดคลิปเนาะ เงิน 100 บาท ไปซื้อของอยู่ตลาดลาว ก็สามารถใช้ได้พี่น้อง คือบ่าวใจสิขึ้นตัว i ให้เบิ่งเนาะ แล้วอีกอย่างเนาะ ก็คือเรื่องการท่องเที่ยวนะพี่น้อง การท่องเที่ยวทางฝั่งไทยนี่ มันสิเน้นในการปรับปรุงหลายกว่า ถึงว่านิยมบ่ กะสำหรับบ่าวใจกะเป็นคนสองแง่สองมุมพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็อยากไปเที่ยวธรรมชาติ อีกอย่างหนึ่งก็อยากไปเที่ยวแบบวัดวาอารามที่มันงามๆ ประดับงาม งามหูงามตา การเดินขึ้นเขาอิหยังก็แบบมันสะดวกสบายกว่า ถ้าเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติล้วนๆเนาะ อย่างย่างขึ้นเขามันก็สิเป็นหินแบบอันนี้ มันก็ย่างยาก แต่ว่ามักบ่ มักเป็นคนละแง่คนละมุมพี่น้อง บ่ได้เจาะจงเนาะ บัดนี้รายการของลาวนี้ก็เว้ายังบ่ทันจบเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ามันบ่ดีเด้พี่น้อง กะเบิ่งได้เนาะ แต่มันก็ในความรู้สึกของหลายๆคน มันก็บ่ถึงขั้นว่าระดับที่ว่าสุดยอดอีหลี แบบ คือแบบเนียบเนียนแบบอันนั้นอีหลี มันก็บ่ถึงขนาดนั้น ซ่า คือบ่าวใจเนาะ เป็นคนเฮ็ดคลิปเนาะ ก็เป็นคนมักสังเกตเนาะ ในการ บ่ว่าสิเป็น CG บ่อิหยัง ถ้าเป็น CG ในรายการโทรภาพก็บ่ปานใดนะพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบกับสายคืออันวัยรุ่นซุมื้อนี้เฮ็ดช่องยูทูบ เฮ็ดอิหยังออกมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้ เก่งพี่น้อง ยอมรับเขาเจ้าได้ เขาเก่ง เดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เขาเฮียน เว้าเรื่องรายการมันก็มีหลายรายการเนาะ เฮาสามารถเลือกได้ว่าเฮาอยากเบิ่งอิหยัง มันก็ตอบโจทย์ มันมีหลายเนาะ เฮาก็มีสิทธิ์เลือกหลายหลายทาง เฮาอยากเบิ่งอิหยัง เฮามักอิหยัง มันเฮ็ดให้คนลาวก็เข้าถึงประเทศไทยได้หลาย ก็ย้อนสาเหตุแบบซี้ ที่เว้ามานี้ ถ้าว่าเว้าผิดพลาดอิหยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้ามักคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนำเด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม ก่อนจะจบคลิปก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเนาะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำพี่น้อง คอมเมนต์นำ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง เจ้า ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน